สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกท่านทุกบ้านนะคะ ทั้งที่อยู่บ้านเกิดเมืองนอนค่ะ แล้วก็ทั้งที่อยู่ทางต่างประเทศที่ Orthwanwaan อาศัยอยู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านทุกบ้านนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายกัน ทั้งที่อยู่บ้านเกิดเมืองนอนนะคะ แล้วก็อยู่ทางฝั่งต่างประเทศที่ Orthwanwaan อาศัยอยู่นะคะ Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Freunde. Und das freut mich, dass ihr mal wieder vorbei mein kleiner Kanal ansehen. Jawohl, heute ich habe wieder eine Menü mit mehrere Früchte für euch mitbringen. มาติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ว่าวันนี้ Orthwanwaan ได้เมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆ นะคะ ก็ไม่เยอะ ไม่เยอะ ไม่มากมายอะไรนะคะ คิดว่าเพื่อนๆ ก็คงจะพอเดาออกว่า Orthwanwaan จะทำอะไรวันนี้นะคะ หวังว่าพี่น้องป้องปายทุกบ้านก็คือจะเบิ่งออกแหละ ว่า Orthwanwaan มื้อนี้นางได้เมนูอีหยังนะคะ คือว่ามื้ออื่นน่ะ ว่าสิออกไปวัด ก็เลยมีความคิดว่าสิได้เฮ็ดอันแนวกินแบบเป็นปริมาณที่เยอะๆ จักหน้อยหนึ่งประมาณนั้นค่ะ Jawohl. Ich habe vor, dass morgen zu Tempel fahren. Deswegen ich habe in der Menü bisschen mehr aussehen oder mehr, bisschen mehr halt machen, ne? ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ Orthwanwaan กะว่าหรือคิดว่าพรุ่งนี้เช้าจะเดินทางไปวัดนะคะ ก็เลยจะต้องทำอาหารที่เป็นปริมาณเยอะนิดนึงค่ะ เผื่อเอาไปทำบุญด้วยค่ะ แล้วก็เผื่อ <clears throat> ญาติโยมหรือว่าญาติธรรมนะคะ ที่วัดด้วยค่ะ หน้าตาท่าทางก็ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ หลังจากที่คนรวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปด้วยกันแล้ว แล้วก็ใช้เวลานึ่งไปแล้วประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะวันนี้ ก็สีสันไม่น่าทานเท่าไหร่นะคะ สีสันไม่น่าอร่อยนัก แต่ว่าก็พอโอเคอยู่ จะว่าไปก็พอทานข้าวอิ่มว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ Ja, liebe Freunde, Ich habe nachdem, wo ich habe alles zusammen eingerührt und nach 20 Minuten durchdampfen und das so aussehen. Die Gemüse ist auch durchgekocht, mehrere Früchte ist auch schon durchgekocht. แม่นจ้ะพี่น้องค่ะ ถูกต้องแล้ว เมนูมื้อนี้ก็หน้าตาท่าทางประมาณว่าเป็นเมนูห่อหมกทะเลค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเมนูห่อหมกทะเลค่ะ ก็จะได้เฮ็ดขึ้นแบบว่าเป็นปริมาณที่เยอะจักนิดนึงค่ะ เพราะว่านางกะว่ามื้ออื่นเช้านางจะไปวัดเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็รอดไปได้อีกหนึ่งเมนูค่ะเพื่อนๆ ก็รอดไปได้อีกหนึ่งเมนู ประมาณนี้ค่ะ ก็หน้าตาก็ไม่ได้หรูนัก แต่ว่าก็น่าจะทำให้ทานข้าวอิ่มได้ค่ะ ประมาณหนึ่ง Ja, liebe Freunde, das war nicht so toll aussehen, aber macht satt, also ein Satz mit mir, dass ich ständig aussprechen kann. Sieht nicht gut aus, aber macht satt. Jawohl. Herzlichen Dankeschön, liebe Freunde, dass ihr meinen kleinen Kanal Unterstützung habt. ขอบคุณมากมายทุกท่านทุกบ้านที่ให้กำลังใจ Orthwanwaan ตลอดมา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ Tschüss สวัสดี